หน้าตามูทู่แบบนี้แต่ใจดีมากๆ ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นหมายักษ์นะคะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เป็น englishbulldog น่ารักมากๆอ่ะ เป็นคนโปรดของพวกเราเลย เราจะมีนัดพบหน้าอำเภอ ไม่ใช่สิ นัดพบที่อ่างกันทุกวันเสาร์ ลุงนัดก็จะขับรถมาส่งเลย รู้กันอยู่แล้ว ส่วนนี่คือจิ๋วหลิว จิ๋วหลิวเป็น เป็นสาวไดโนเสาร์เป็นหนุ่ม เลี้ยงมาคู่กันนะคะ บางเสาร์ก็จะเป็นลุงนัด บางเสาร์ก็จะเป็นพี่เตยขับรถมาส่งเลย ให้พวกเราปรนนิบัติพัดวีกันไป ตอนนี้ดาจิ๋วหลิวหมักแชมพูยาอยู่ เพราะว่าทั้งคู่เป็นหมาขี้แพ้ มันเป็นความเซนซิทีฟของสายพันธุ์นั่นแหละ เราก็เลยใช้แชมพูยากันตลอดเลย เพื่อ เพื่อช่วยให้อาการแพ้มันน้อยลง ส่วนพี่ป๊อปนั้นก็กำลังปรนนิบัติพัดวีไดโนเสาร์เป่าขนให้แห้ง เพื่อที่จะไม่ให้มีความชื้นเหลืออยู่เลย จะได้ไม่รบกวนอาการแพ้ที่น้องเป็นอยู่มากนักอะนะคะ นี่ ทุกวันเสาร์เรามีนัดพบกันที่หน้าอำเภอนะเธอ